หอมสุดๆไปเลยอ่ะพิซซ่าที่นี่อ่ะ ที่นี่นั่นแหละที่เพื่อนแมวของฉันบอกว่าที่เนี่ยคือร้านพิซซ่าที่อร่อยและถูกสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้จริงเหรอเนี่ย สวัสดีครับคุณลูกค้าโอ้สวัสดีครับรับพิซซ่าอะไรดีครับอ๋อเอามีพิซซ่าอะไรบ้างครับมีพิซซ่าเปปเปอโรนีพิซซ่าเห็ดพิซซ่า ซอสเซจมีเยอะเลยครับ เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าไปดูเมนูได้เลยนะครับเอ๊ะเอาอะไรดีมีตั้งหลายอันเลยนะเนี่ย เอาเปปเปอโรนีก็แล้วกันน่ะว้าวพิซซ่าเปปเปอโรนีสุดยอดไปเลยอะแต่ฉันว่านะเปปเปอโรนีมันดูแปลกๆไงไม่รู้อะไม่สนแล้วฉันจะกิน อร่อย มันจะยิ่งอร่อยกว่านี้ถ้าเป็นเนื้อของพวกแก เอ้ยปล่อยฉัน นานไงฉันว่าแล้วเปปเปอโรนีสีมันแปลกๆมันคือเนื้อคน
What's body got to do?
ถ้าชอบวิดีโอของผมอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mikzfury ครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Escape the Pizza นั่นเองนะทุกคน มาเอาล่ะตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า มากินพิซซ่าอยู่ดีๆก็มาเจอกับเชฟที่ เอาเนื้อคนมาทำพิซซ่ารีบหนีไปเร็วครับคุณลูกค้า เฮ้ยประตูประตูประตู เฮ้ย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 ประตูล็อกเฮ้ยต้องหนีไปหลังร้านเหรอเนี่ยเฮ้ยไปกันดีกว่า เดี๋ยวนะ เฮ้ยเหม็นโอ้โหย เอาเนื้อคนมาทำแถมยังตดเหม็นอีกต่างหากเฮ้ยโอ้โหตอนนี้ของในครัวกระจัดกระจายหมดเลยอะ ตอนนี้เราต้องข้ามผ่าน มีด กรีดพิซซ่าก่อนแล้วก็ ตรงนี้เป็น แฮมเหรอเนี่ยหรือว่าเปปเปอโรนีนะ เอาละเรากระโดดไปกันดีกว่าดูสีแต่ละชิ้นสิสีไม่เหมือนกันเลยอะมันน่าจะขึ้นรานะเนี่ย ตรงนี้โอ้โห เป็นโซนของมะเขือเทศอ้าย ตกล่องมะเขือเทศ <laughs> ดูสิมะเขือเทศเป็นลูกเลยอ่ะโอ้ยน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ไปกันดีกว่า ชึบ นายจะกินมะเขือเทศที่นี่ไม่ได้นะมันอาจจะขึ้นราแล้วก็ได้อ่ะเฮ้ยนายต้องเงียบๆนะเพราะตอนเนี้ย เชฟกำลังรีดแป้งอยู่ระวังด้วยนะ ได้เลยโอ้โห ดูสิเขาเปิดแก๊สทิ้งไว้อีกต่างหากอะเฮ้ยช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เฮ้ยนายโดนต้มเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันค่อยมาช่วยนายก็แล้วกันนะ เงียบๆเขาไว้เงียบๆเขาไว้ ตอนเนี้ยเขากำลังรีดแป้งอยู่ เอารีดแป้งรีดแป้งเดี๋ยวรีดคนด้วยดีกว่านั่นไง นี่รีดให้แบนๆเลย เดี๋ยวนะ คน คนนี้เขาโดนรีดเป็น10 รอบแล้ว เฮ้ยเราจะรอดกันไหมเนี่ยก็มาสิครับ จึ๊บ ไอ้ โดนรีด เอาละฉันมาแก้ตัว ชึบชึบเฮือ สมน้ำหน้า ตั้งสติก่อนสตาร์ท อะชึบชึบปะชึบชึบไอ้ไอ้เฮือ ขอบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยฉันด้วย <laughs> มาแล้วรอบนี้เราต้องผ่านสิ ชึบชึบชึบปะชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ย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 ผ่านเฉยเลยตรงนี้เป็น ซิงค์ล้างจานโอ้โหดูสิเขาเปิดน้ำไม่สนน้ำประปาเลยนะเนี่ย เอ้า เดี๋ยวนะ ก๊อกน้ำทะลุได้ ตรงนี้มีหม้อด้วยนะทุกคนเป็น หม้อที่เขา ต้มคนตรงนั้นนั่นไง เอ้ยน่ากลัวเฮ้ยตรงนี้เป็นเส้นอะไรอ่ะน่าจะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะเนี่ยโอ้โหเส้นเล็กกระจิตเดียวเองอะ ตอนนี้เราต้องไต่เส้นสปาเกตตี้ไป เข้าช่องฟรีซแล้วเนี่ยเพื่ออะไร อุ้ยถ้าตกลงไปแล้วตายเลยเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวสุดๆไปเลยอะ save ไปก่อนเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องกระโดดข้ามน้ำแข็ง โอเค จัดไปอุ้ยถ้าตกไปนี่คือโดนไฟคอกตายเอ้ยตรงนี้เป็น ซอสมะเขือเทศโอ้โหแล้วก็มีมีดอีโต้ด้วยอะโอ้โหมีดอีโต้ของแก้วนาหมาหรือเปล่าเนี่ยใหญ่ใหญ่ไปกันต่อดีกว่าตรงนี้เป็นที่แขวนหม้อแล้วเนี่ย โอ้โห เราต้องระวังด้วยนะทุกคนแล้วตรงนี้เราเข้าช่องแอร์ไปก็แล้วกันนะ ถือ เออจึ๊บเฮ้ย อันตรายอันตรายมีผู้บุกรุกอันตรายอันตรายเฮ้ยเหมือนว่าเขาจะรู้แล้วเหรอเนี่ยงั้นเราก็ข้ามเลเซอร์ไปเลยก็แล้วกันนะ ชึบปะชึบปะชึบโอเค เรียบร้อยตรงนี้เหมือนว่าจะเป็น เนยงั้นเหรอโอ้โห เป็นเนยที่ เหลืองเหมือนขึ้นราเลยอะเอ้าชีสเหรอ โอเคมันคือชีสนะทุกคนไม่ใช่เนย โอ้ไม่นะเหมือนว่าตอนนั้นน่ะประตูตรงนั้นน่ะมันคือเลือดหรือมะเขือเทศ ฉันว่ามันคงไม่ใช่มะเขือเทศหรอกมั้งฉันว่ามันคือเลือดมากกว่าไปกันเลยดีกว่า อุ้ยตรงนี้เราออกมานอกร้านแล้วล่ะเนี่ยอุ้ยสูงสุดๆไปเลยอะเราต้องปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าของร้านนี้เหรอเออ ตกที่สูงตาย จื๊บปีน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 เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โห ทำไมตรงนี้มันเป็นสนิมเคลอะแบบนี้นะเนี่ยโอ้โหไปกันดีกว่า โอ้ตรงนี้มันพิซซ่านี่นะสีดูน่ากินกว่าหน้าร้านอีกนะเนี่ยที่นี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ทำมาจากเลือดคนหรือเปล่าวะ เฮ้ย นี่มันเลือดเหรอเนี่ยเราต้องเข้าไปในแลบ เฮ้ยเราต้องเข้าไปในห้องแลบเฮ้ย เหมือนว่าตอนเนี้ยเขาจะเปิดสัญญาณเตือนภัยอีกแล้วนะ เฮ้ยเขาเปิดโอ้โหสัญญาณเตือนภัยมันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต่อไปกดรหัส212 224 236 248โอเคเรียบร้อย โอ้โห นั่นมันเศษซากคน เฮ้ยไปกันดีกว่าไต่ท่อสนิมไปนะทุกคนเฮ้ยฉันจะเป็นบาดทะยักไหมเนี่ย ตรงนี้เราต้องไต่แขนไต่ขา อ้ายช่วยด้วยใช่ช่วยพวกเราด้วย เอ้ยฉันขอโทษนะฉันช่วยนายไม่ได้เอ้ยงั้นขอเหยียบหัวหน่อยก็แล้วกันนะ เอ๊บขอโทษนะไปแล้ว โอ้ไม่นะเหมือนว่าตอนเนี้ยเราจะหลุดมาในที่ที่เขาส่งพิซซ่าเหรอเนี่ย เฮ้ยงั้นเราก็ขึ้นรถส่งพิซซ่าไปเลยก็แล้วกันนะเผื่อเขาจะผ่านแถวๆหน้าบ้านเราอะ เออจริงด้วยแฮะ ประชึบ มาแล้ว เฮ้ยตรงนี้ เป็นกล่องพิซซ่าเหรอเนี่ยโอ้โหทำไมมันใหญ่เท่ารถเลยนะเนี่ย จึ๊บโอเคเราต้องขึ้นรถคันนี้เหรอไปเลยเอ้ย เฮ้ย เขามาส่งแล้วล่ะนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ รีบๆเร็วรีบๆเร็วเหมือนว่าตอนนี้คนส่งพิซซ่าจะเข้าไปในบ้านสีเหลืองนะ โอเค ไปเร็ว เฮ้ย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 รีบหนีเข้าบ้านเร็ว โอ้ยรีบไปอาบน้ำกันดีกว่าตัวมอมแมมไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยไปอาบน้ำกันดีกว่า เอ้ยสบายใจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ถ้าชอบวิดีโอของผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยนะครับ เวลาที่ช่องของเราลงคลิปใหม่ๆเนี่ย ทุกคนจะได้ดูคลิปก่อนใครเป็นคนแรกยังไงล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า